อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆก่อนใครนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน เคยสังเกตไหมคะว่าทำบุญมามากมาย ทำไมชีวิตยังไม่ดีขึ้น เงินขาดมีปัญหาอยู่ตลอดเวลา วันนี้แอดมินได้นำเคล็ดลับการสร้างบุญมาฝากทุกท่านกันค่ะ นั่นก็คือก่อนไปทำบุญที่ไหน ให้สร้างบุญกับพระในบ้านเสียก่อน บูชาพ่อแม่เกิดโชคลาภปาฏิหาริย์อยู่เสมอ หากลูกคนใดที่ทำไม่ดีกับพ่อแม่ แม้เพียงสักเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นการกระทำทั้งทางกาย ทางวาจา หรือทางความคิดก็ตาม ถือว่าได้สร้างบาปมหันต์ ลูกที่ทำให้พ่อแม่น้ำตาตก เท่ากับทำให้พ่อแม่ตกนรก เป็นบาปหนักอย่างยิ่ง หากไม่ทำการขอขมาให้ท่านอโหสิกรรม แล้วชีวิตของคุณจะหาความเจริญไม่ได้ มีแต่ตกต่ำ เพราะมีบาปกรรมติดตัว มีชั่วติดตัวตน ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งเมตตาสอนไว้ว่า การที่จะทำให้ตนเองนั้นมีความสุข มีความเจริญก้าวหน้า รุ่งเรืองในอาชีพการงาน เงินทองคล่องตัว ร่ำรวย ครอบครัวมีความสุข มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ไปไหนมีแต่คนรัก เมตตา และคอยช่วยเหลือตลอดเวลา และนี่ถือเป็นเคล็ดวิชาที่ทำให้ตนเองดวงดี และเกิดปาฏิหาริย์ด้วยตนเองแบบง่ายๆ นั่นก็คือ การขอขมาพ่อแม่ สิ่งแรกที่จะต้องทำถือเป็นพื้นฐานสำคัญ ก่อนที่จะไปสร้างบุญที่ไหนก็ตามนะคะ ให้สร้างบุญกับพระอรหันต์ในบ้านเสียก่อน นั่นก็คือพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเรามา คนที่จะเจริญนั้นต้องเป็นคนที่มีความกตัญญู นอกจากกตัญญูแล้ว ต้องมีความกตเวที คือการตอบแทนท่านด้วยเท่าที่เรามีกำลัง คนที่มีปัญหาชีวิตมากๆ ให้ไปดูได้เลยว่า คนเหล่านั้นมักจะเป็นผู้ที่ละเลย ไม่ดูแลพ่อแม่เท่าที่ควร เป็นคนที่ดีกับคนอื่น ให้กับคนอื่นได้หมด แต่กับพ่อแม่กลับทำดีด้วยไม่ได้ ให้ท่านไม่ได้ เห็นคนอื่นดีกว่าท่าน ยกย่องคนอื่นดีกว่าท่าน จนทำให้ท่านเสียใจอยู่หลายครั้ง ถึงแม้ในบางครั้งท่านอาจเลี้ยงดูเรามาไม่ดีเท่าใดนัก เหมือนมีกรรมต่อกัน แต่เราเป็นลูกต้องให้อโหสิกรรมกับท่านให้ได้ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม เพราะท่านถือเป็นผู้ให้กำเนิดเรามา อุ้มท้องมาเก้าเดือน เลี้ยงดูเรามาจนเติบใหญ่ มาจนถึงทุกวันนี้ เพราะที่เป็นเช่นนั้น เวรกรรมที่ผูกพันกันมา หากอโหสิกรรมต่อกันและกันแล้ว อานิสงส์ของผลบุญที่ทำร่วมกันมานั้น ก็จะส่งผลต่อชีวิตของคุณ และถ้าคุณอยากดวงดี มีวาสนาที่ดี ก็ให้ทุกท่านรีบตอบแทนผู้มีพระคุณ และดูแลท่านทั้งสอง อย่างเต็มกำลังและเต็มใจนะคะ คุณเชื่อไหมว่า พรใดก็ตามในโลกนี้ ไม่ศักดิ์สิทธิ์และให้ผลเร็วเท่ากับพรที่มาจากปากและหัวใจของพ่อแม่ คนที่ติดขัดอะไรมากๆนั้น ครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้ว่า ให้ล้างเท้าท่านและขออโหสิกรรมกับท่านเสีย แล้วชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไป สำหรับท่านที่พ่อแม่ได้ล่วงลับไปแล้วนะคะ ให้หมั่นทำบุญอุทิศบุญไปให้ท่านอย่าได้ขาดนะคะ และขอให้เชื่อเถอะค่ะว่าท่านดูแลเราอย่างห่วงใยและอยู่กับเราด้วยตลอดเวลา ถึงแม้ไม่ได้ทำต่อหน้า คุณก็สามารถทำได้ตัวเองที่ห้องสวดมนต์หรือที่ใดก็ได้ ขอเพียงแค่คุณทำจิตให้เป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐาน ก็จะสำฤทธิ์ผลได้อานิสงส์เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นลูกที่หวังความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต จึงควรกล่าวขอขมากรรมกับพ่อแม่ และหมั่นกตัญญูกตเวทีต่อท่านให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ พิธีขอขมากรรมบิดามารดา ก่อนเริ่มขอขมากรรม ให้ทุกท่านจัดเตรียมของดังนี้ หนึ่ง พวงมาลัยหนึ่งพวง สอง ธูปเทียนแพหนึ่งชุด สาม น้ำสำหรับล้างเท้า และผ้าสำหรับเช็ดเท้า สี่ เงินใส่ซอง หรือของใช้ หากไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ทำเท่าที่สามารถจัดหาได้ สำคัญที่ความตั้งใจค่ะ ลำดับพิธีการ หนึ่ง ก่อนเริ่มการขอขมา ให้จุดธูปกลางแจ้ง ห้า ดอก แทนเทพในทิศทั้งสี่ และทิศเบื้องบน หรือ สิบหก ดอก แทนเทพชั้นครู แล้วตั้งจิตกล่าวอธิษฐานว่า ข้าพเจ้า ขอน้อมบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมพระธรรมและพระสงฆ์ วันนี้ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของท่าน มีความตั้งใจจะทำพิธี กราบขอขมาอโหสิกรรม ต่อบิดามารดา ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ได้โปรดดลบันดาล ให้การขอขมากรรมในครั้งนี้ จงบรรลุผลสำเร็จตามที่ปรารถนาด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพเทวดาทั้งหลายที่สถิตณสถานที่แห่งนี้ และที่สถิตณทิพยสถานวิมานเลิศทั้งหลาย พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระยายมราช พระภูมิเจ้าที่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย วันนี้เวลานี้ ข้าพเจ้าตั้งใจจะทำพิธี ขอขมาอโหสิกรรม แก่บิดามารดา ขอท่านได้เป็นสักขีพยานในกรรมครั้งนี้ด้วยเถิด สอง จากนั้นให้พ่อแม่นั่งบนเก้าอี้ ล้างเท้าของท่านให้สะอาด เช็ดด้วยผ้าสะอาด จากนั้นให้ถือเทียนแพ พร้อมพวงมาลัย คุกเข่าต่อหน้าท่าน กล่าวคำขอขมา ดังนี้ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง กรรมอันใดที่ลูกได้เคยกระทำ ล่วงเกินต่อบิดามารดา ด้วยการกระทำทางกาย มีดังต่อไปนี้ ให้คุณระบุกรรมทางกายที่นึกได้ เช่น เคยแสดงกิริยาไม่พอใจ กระทืบเท้า ขว้างปาสิ่งของ ประชดประชัน ก็ดี ด้วยการกระทำทางวาจา มี ระบุกรรมทางวาจาที่ตนเคยทำไม่ดีกับพ่อแม่ที่นึกได้ เช่น เคยพูดจาดูหมิ่น ตัดพ้อต่อว่า ดุด่าว่าร้าย โกหก นินทา เถียงคำไม่ตกฟากก็ดี ด้วยการกระทำทางใจ ทางความคิด มีให้ระบุกรรมที่เคยคิดไม่ดีกับพ่อแม่ที่นึกได้ เช่นเคยดูหมิ่น เคยนึกรำคาญ เคยนึกตำหนิติเตียน เคยนึกเกลียดชัง เคยคิดในแง่ไม่ดีก็ดี อันเป็นเหตุให้พ่อกับแม่เจ็บช้ำน้ำใจ เสียใจทุกข์ใจ ร้องไห้เสียน้ำตา ด้วยความโง่เขลาเบาปัญญา ทั้งที่รู้ตัวก็ดี ไม่รู้ตัวก็ดี ทั้งที่เจตนาก็ดี มิได้เจตนาก็ดี ทั้งในอดีตก็ดี ในปัจจุบันก็ดี บัดนี้เวลานี้ลูกสำนึกผิดแล้ว จึงกราบขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ทำล่วงเกินทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น ขอบิดามารดาได้โปรดยกโทษอโหสิกรรม ซึ่งโทษล่วงเกินทั้งหมดทั้งสิ้น แก่ลูกคนนี้ด้วยเถิด เสร็จแล้วยกธูปเทียนแพพวงมาลัย พร้อมซองใส่เงิน มอบให้พ่อกับแม่ ก้มกราบท่านสามครั้งหรือหนึ่งครั้ง จากนั้นพ่อแม่กล่าวอโหสิกรรมให้กับลูก และอำนวยอวยพร ให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ขอขอบคุณบทความจากคุณศักดิ์สิทธิ์ พันธุสัตว์ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ อย่างน้อยก็เป็นสิ่งดีๆที่เราทำให้พ่อกับแม่ และเกิดความสบายใจ และทำให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ หากคุณชื่นชอบคลิปของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ